สำหรับท่านที่มีลัคนาเกิดในราศีเมษนะครับในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้น ก็จะมีดาวจรที่จะทำผลกระทบต่อเรือนภพของท่านนะครับก็เป็นการดู ดวงนะครับพยากรณ์ตามดาวจรโดยภาพรวมนะครับก็ จะใช้เรือนภพกับดาวจรเป็นสำคัญนะครับบางครั้งเนี่ยในดวงท่านเนี่ยอาจจะมีดาวตั้งรับ ซึ่งเป็นคู่มิตรคู่ศัตรูหรือ คู่สมพลอะไรก็แล้วแต่นะครับก็อาจจะมีความแปรเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นหรือ เอ่อ เรียกว่าแย่ลงอะไรก็ขึ้นขึ้นอยู่กับว่าดาวที่ตั้งรับนั้นเป็นอย่างไรนะครับเอาละครับดาวประจำตัวท่านคือดาวพระอังคารนะครับ เป็นดาวตนุรักษ์ในเรือนเกษตรของราศีเมษตอนนี้จรอยู่ในราศีมีนคือในภพวินาศ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยเดินไม่ค่อยดีเลยนะครับดาวอังคารเดินพักแปลว่าถอยหลัง ทีนี้ในเดือนนี้ดาวอังคารเริ่มนะครับเริ่มกลางๆเดือนก็จะเริ่มที่จะหยุดนิ่งจริงๆแล้วก็คือหยุดนิ่งเริ่มจะขยับตัวพร้อมที่จะเดินกลับเข้าสู่ ลัคนาราศีเมษในปลายเดือนนะครับในวันที่ยี่สิบเจ็ดดังนั้น ที่ผ่านมาเนี่ยท่านอาจจะทำอะไรติดขัดหรือทำอะไรทำไม่ค่อยถูกงงๆหรือมัน อุปสรรคเยอะในเดือนนี้จะลดลงนะครับท่านจะตั้งสติได้แต่มันยังอยู่ในภพ วินาศ การอยู่ในภพวินาศนั้นก็หมายถึงว่ายังอึดอัดอยู่แหละนะครับหรือทำอะไรเนี่ยมันเหมือนกับคนเพิ่งฟื้นไข้มั้งนะครับยังทำอะไรได้ได้ไม่เต็มที่นะครับ ก็ ค่อยๆทำไปนะครับค่อยๆจับทางแต่ว่าท่านจะเจอ แนวทางที่ถูกต้องหรือว่าหนทางที่ถูกต้องแหละชัดเจนแล้วครับ และดาวได้ตำแหน่งจุลจักรก็ถือว่ามีพลังพลังแต่อยู่ในภพที่เป็นทุกสถานภพนะครับก็ขอให้ท่านเนี่ยใช้พลัง ของดวงดาวที่เป็นตัวตนของท่านเนี่ยพยายาม สู้อุปสรรคนั้นให้มันหลุดพ้นออกมาให้ได้นะครับ ทีนี้มาดูว่าดาวที่มันจะส่ง ผลกระทบอีกเรื่องหนึ่งก็คือดาวพระราหูนะครับดาวพระราหูเนี่ยก็ยังเป็นศูนย์พาหะนำหน้าท่านอยู่ และในเดือนนี้ก็เข้าไปในองศาของ ของ ระหว่างของดาวพุธ ท่านก็ต้องระมัดระวัง การพูดการจาการเจรจา อยู่กับสังคมและอยู่กับคู่ค้าคู่สัญญาเพื่อนฝูงต้องระมัดระวังการใช้ถ้อยคำที่เป็นอารมณ์แล้วก็ถ้อยคำที่บางครั้งอาจจะหลุดความไม่เพราะออกไปนะครับเพราะดาวพระราหูเป็นนิจเป็นนิจก็แปลว่า แปลว่า ไม่ใช่สูงส่งมหาอุดแปลว่าสูงส่งนิจแปลว่าต่ำช้าบางทีท่านอาจจะหลุดคำที่มัน ค่อนข้างที่จะ รุนแรงไปได้นะครับ ก็ และที่อีกเรื่องหนึ่งในภพการเงินของท่านเนี่ยนะครับ ก็จะถูกรบกวนไปด้วย บุตรบริวาร ผู้ใต้บังคับบัญชาที่ต่ำๆอายุน้อยกว่าท่านตำแหน่งต่ำกว่าท่าน อาจจะ มีความจำเป็นมาพึ่งพาอาศัยท่านนะครับหรือญาติพี่น้องท้องเดียวกันลักษณะอย่างนั้นนะครับญาติพี่น้องที่มีวัยไล่เลี่ยกันนะครับ หรือถ้าท่านไม่มีปัญหาเรื่องนี้ท่านเพราะว่าดาวพระราหูไปสัมพันธ์กับ กับ ลักษณะของ ญาติพี่น้อง เพื่อนร่วมรุ่นรุ่นเดียวกันผู้ใต้บังคับบัญชา คน วัยไม่มากนักรวมกระทั่งถึงภาระหนี้สินที่มีอยู่นะครับท่านก็อาจจะต้องหมุนวน service พวกเหล่านี้แหละครับลงไป ลงได้เงินมาก็ต้องทำเอาเงินไปใช้กิจกรรมแก้ปัญหาเหล่านี้ก็ ในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีเมษให้ระมัดระวังเรื่อง เรื่อง การใช้จ่ายหน่อยจัดระเบียบเงินทองของท่านให้ดีนะครับ แต่ก็ยังมีสิ่งที่เห็นว่า ดาวพระพุธ และดาวพระอาทิตย์เนี่ยกลางเดือนก็จะจรมาอยู่ในราศี ธนูโดยเฉพาะดาวพระอาทิตย์ได้ตำแหน่งเทวีโชคทำมุมดีไปถึงลัคนาเกิดท่านนะครับท่านก็อาจจะมีมิตรใหม่ๆ เพื่อนใหม่ๆหรือ ตำแหน่งได้รับตำแหน่งใหม่ๆเข้ามาได้นะครับเป็นเป็นสิ่งที่ดีนะครับมิตรใหม่อาจจะเข้ามาชี้แนะพูดคุยนำทางนะครับหรือมีธุรกิจใหม่ๆที่ท่านอยากจะลองไป ชิมลงลงไปลิ้มรสไหมลองลองแตะแตะดูซิเป็นยังไงมั้งกลับได้ผลดีนะครับแต่ยังไม่ยั่งยืนนักนะครับเพราะว่ามีดาวพระพุธเข้าแทรกอยู่ดาวพระพุธของท่านเนี่ยมาจากอริด้วยก็ต้องระมัดระวังนะครับแต่อย่างไรก็ตามทีนะครับ ก็ยังมี ดาว ฤกษ์คือดาวพระอาทิตย์เนี่ยส่งแสงไปถึงตัวลัคนาท่านนะครับก็ทำให้ตัวท่านมีพลังขึ้นประกอบกับในเดือนนี้ดาวประจำตัวท่านคือดาวอังคารเดินนะครับเดินเป็นปกติแล้วนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะเดิน มีมีทิศทางที่ดีนะครับมีมีพลังที่ดีนะครับจะกลับเข้าสู่ ลัคนาท่านในตำแหน่งเกษตรในวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวานะครับก็คนที่ท้อแท้อยู่อดทนนะฮะ ชาวลัคนาราศีเมษรู้สึกทำอะไรบางทีมันยุ่งเหยิงเหมือนกับ อ่าเขาเรียกว่าวัวพันหลักไปไหนไม่ได้ ปลายปลายเดือนท่านจะเริ่มสำเร็จผลนะครับ และดาว พระพฤหัสและดาวพระเสาร์นะครับก็เข้าเกาะกลุ่มกันนะครับ เข้าเกาะกลุ่มกันในเรือนกัมมะของท่านท่านอาจจะ ในช่วงนี้ท่านอาจจะมี ใครเข้ามาชวนทำโปรเจกต์หรือท่านอาจจะคิดเองก็ได้นะครับคิดเองที่ท่าน อยู่ในภพวินาศท่านซุ่มซุ่มอยู่นานเลยนะครับตอนนี้ดาวเริ่มที่จะขยับตัวและเริ่มที่จะ ให้ผลให้ผลนะครับ ให้ผลแต่ว่าท่านตัดสินใจไม่เร็วนักหรอกนะครับเพราะเนื่องจากว่าดาวพระเสาร์เนี่ยเข้ามา กำลังจะย้ายเข้ามาในวันที่ห้าธันวาคมเข้ามาอยู่ในภพ กรรมะของท่านนะครับก็ทำให้งานชิ้นเนี้ย ถ้าทำสำเร็จก็จะได้ผลดีแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาในการขบคิดในการวางแผนในการเตรียมการในการระดมทุนในการอะไรหลายๆอย่างนะครับแต่ว่า เป็นงานที่ค่อนข้างจะเป็นมรรคเป็นผลเป็นกอบเป็นกำนะครับหรือว่างานใหญ่ขึ้น ทีนี้มาดูเรื่องความรัก ในช่วงครึ่งเดือนแรกความรักท่านดีนะครับคู่ครองก็จะให้การดูแลห่วงใยท่าน นะครับบางคนสนับสนุนการเงินได้ก็สนับสนุนถ้าสนับสนุนไม่ได้ก็ให้คำปรึกษาที่ดีให้ ให้ความรู้สึกที่ดีนะครับให้ ความห่วงใยใส่ใจดูแลเป็นอย่างดีนะครับทีนี้ในใน สำหรับแต่สำหรับคนที่ยังไม่ได้มีคู่ เป็นตัวเป็นตนนะฮะอาจจะคบหากันอยู่เนี่ยก็ขอให้ดูให้มันพ้น นะครับพ้นปีสิ้นปีนี้ไปก่อนเพราะว่าแรกๆอาจจะมาใช่ พอกลางเดือนไปแล้วอาจจะมีอะไรที่มันแปรเปลี่ยนหรือจับสังเกตได้นะครับว่าเขา จะมีใจให้เราเต็มที่หรือเปล่า หรือเขาจะมีใจ ที่แบ่งให้เราและแบ่งให้ใครอีกหรือเปล่าอะไรลักษณะอย่างนั้นนะครับหรือคบกันบางทีมันอาจจะ อาจจะไม่ไม่ ไม่คลิกกันก็ได้ฮะทดลองพูดคุยกันดูสักระยะหนึ่งมันอาจจะไม่ใช่เพราะดาวมันจะย้ายมาอยู่ภพมรณะแปลว่าอาจจะมีการเลิกลาหรือเปลี่ยนแปลงหรือห่างไกลกันเป็นระยะระยะนะครับหรืออาจจะคุยคุยอยู่แล้วหายไป หายไปแล้วเดี๋ยวอาจจะกลับมาใหม่อะไรลักษณะอย่างนั้นนะครับก็ ก็ มันยังไม่ราบรื่นสักทีเดียวสำหรับคนที่โสดๆอยู่นะครับนะครับเอาละครับชาวลัคนาราศีเมษในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ดาวของท่านเริ่มขยับตัวดีแล้วนะครับก็ขอให้ท่านเนี่ยเตรียมพร้อมกำลังกายกำลังใจสติปัญญาที่จะทำงานและต่อสู้ชีวิตวางแผนชีวิตนะครับ เตือนเรื่องเดียวคือเรื่องสภาวะ อารมณ์ โดยเฉพาะอารมณ์ในการใช้คำพูดนะครับพระดาวพระราหูเนี่ย ที่ยังเป็นศูนย์พาหะ นำหน้าลัคนาท่านมันจะพาท่านไปในทิศทางที่บางทีไม่ค่อยยั้งคิดนะครับครับ ก็กระตุกกระตุกไว้หน่อยนะครับเพื่อรักษาสัมพันธ์และเพื่อ มองอะไรให้มันเขาเรียกว่ามองมองยาวนะฮะมองอะไรให้มันมองยาวๆไปนะครับเอาละครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ